สวัสดีครับ มาครับพี่น้องมื่อนี้สิบห้ามาคุยกับพี่น้อง เอฟ ซี จากฟังพูนมาจากฟังพูนเลยบอก
ครับ
พี่น้องไม่จากฟังพูนเลยบอกเป็นคนไทยคนไทยเลยหรือคนกัมพูชา
ครับ ผมไทยครับอันนี้ไทยครับ
คนไทย อ่า พี่น้องโอ้พา
พา พากันมาซื้อ
โอ้พากันมาซื้อเจ้าเป็นคนทางไหน
ครับผม ผม
อยู่ฝั่งไหน
สองฝั่งครับ
อยู่สองฝั่งเลย
ครับ
ได้เมียฝั่งไหน
ฝั่งนู้น
โอ้ได้เมียฝั่งนู้นนึกว่าได้เมียสองฝั่งโอ้ยเรามาซื้อสด
สองฝั่งก็ดีเดี๋ยวพี่
อะ
สองฝั่งก็ดีเดี๋ยวครับ
สองฝั่งก็ดีมีแห้งเลยเดี๋ยวเมียสองฝั่งมีแห้งเลยมีสองสัญชาติเลยที่นี่แล้วได้รถยัง
กำลังกำลังออก
กำลังคุยอยู่นะครับคนนู้นเป็นคนซื้อเขาบอกว่าดูเสี่ยยะทุกคลิปเลยไม่รู้ว่าฟังภาษาอะไรฟังภาษาลาวรู้เรื่องด้วยโอ้สุดยอดที่หลีวะนะหาราคาเท่าไหร่ครับ
จักจัก
สามแสนโอ้โห
สาม แม่นะครับ
แล้วทำทำอาชีพอะไรครับ
ไอ เกี่ยวกับผลไม้ครับ
ทำผลไม้นำเข้าออกผลไม้ใหม่นี่เหรอหรือขายอยู่ฝั่งนู้น
ประมาณนั้น ฟังฟังเราครับฟังเรา
เอาเข้ามาขายฝั่งไทยนะ
ผลไม้ฟังเราขายขายฟังเราครับ
อ๋อขายอยู่ฝั่งเราเลยนึกว่านำเข้านำออกสวัสดีครับพี่ชายได้รถยังนอ
ใช่ครับ ไม่ไม่
ฟังเสี่ยยะรู้เรื่องด้วยเหรอ ฟังรู้เรื่องไหม
กดกดกดหัวใจให้ตลอดครับ
รู้เรื่อง กดหัวใจให้ตลอดกดแชร์ด้วยกดแชร์ด้วยโอ้ยพี่น้องนะมาหากระบะซื้อสดนี่แหละครับซื้อได้เป็นกัมพูชาก็ซื้อได้
อ่า ครับผม ครับผม
แต่ว่าซื้อซื้อเงินสด
ครับ
ซื้อเงินสดนะครับซื้อได้ซื้อเงินสดด้วยพี่น้องแล้วกินข้าวกินปลาไงครับ
กินมาแล้วครับ
กินมาแล้วบ่
ครับ
สั่งข้าวสั่งปลาแล้วกินใหม่กินมือน้ำหน้าเปรี้ยวบ่อยนะ
ผมเป็นยังผมเป็นยังครับ
เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังก้นบ้านไหนนี่โคกสูงหรือยัง
ผมอยู่เดชครับ
โอ้อะไรนะ
เดชอุดมครับ
เด็กอุดมโห ดูตาวเนี่ย
อุบลครับ
อุบล
แม่
อ๋อเด็กอุดมโอ้ นึกว่านี่บ้านแล้วนี่อ๋อมาไกลเนี่ยคือมาไกลเนี่ย อันนี้ก็มาจากเดชอุดมบ่
ผมมาจากสอยดาว
มาจากสอยดาวเอาขึ้นมาคนละทิศอันนั้นมาจากฝั่งไหน
รู้จักกันนะ
เสียมเรียบ พระตะบองคอยคอยเคยไปพระตะบองอยู่ ไปปราสาทของไอ้เกียงนะ ที่เขามาสั่งอยู่ปาจีนอะ อะไรนะ ของหมอของอ๋ออภัยภูเบศรตึกอภัยภูเบศรปล่อยไปเที่ยวตึกอภัยภูเบศรแม่นบอ อยู่อยู่พระตะบองอ่ะเออนี่แหละครับเอาเอาเดี๋ยวให้พี่น้อง เอฟ ซี เราคุยกันตัดสินใจกัน
ครับ คุยกันก่อนเด้อไอ
เอาเดี๋ยวคุยกันก่อน
ครับครับผมครับ
เดี๋ยวให้เราสั่งกินข้าวกินปลาแล้วแล้วพอเรากินปลาแล้วเราก็สีซื้อรถน้ำข่อยพี่น้อง
ถ้า ถ้าซื้ออะไรต้องต้องรถให้ใน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวรถให้เดี๋ยวรถให้ตรงนี้ปัญหาครับเรื่องเงินเรื่องทองนี่คุยเรื่องข่อยได้หมดเดี๋ยวข่อยจัดการให้อ่าดูแลด้วยไอติมน้ำสำราญมาม่าปลากระป๋องโอนที่ให้เรา
หลายๆได้ด้วยครับ ครับผม
โอเค
จัดไป
กัมพูชาก็ซื้อได้นะครับพี่น้องซื้อเงินสดได้เลยนะเสี่ยยะจันไหนขอบคุณ เอฟ ซี จากทางกัมพูชามากๆวันนี้สวัสดีครับ